อริสโตเติล นักปราชญ์ชาวกรีก ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม โดยเขาเชื่อว่าธรรมชาติของมนุษย์แล้ว จะต้องมีชีวิตร่วมกับบุคคลอื่นๆ มีการติดต่อสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ตามอิสระลำพังได้ สังคมจึงเกิดขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ สิบ วิธีในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
อ้าวเพื่อนดี
เอ้าสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยนายจำได้ไหมเงินที่นายยืมเราไปอ่ะ
อ๋อ
มันก็หลายวันแล้วนะเมื่อไหร่นายจะคืนเราอ่ะ
จำได้จำได้คือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีตังค์อะเพื่อนเราโทรศัพท์หน้าจอแตกเพิ่งเอาไปซ่อมมันเสีย ขอผ่อนหรือว่าเลื่อนวันจ่ายได้ปะ
อืมคือเราก็เห็นใจนายนะก็โทรศัพท์ก็พังด้วยแต่นายก็ต้องแบบเข้าใจเราบ้างช่วงนี้เราก็ช็อตเหมือนกันเอาเป็นว่าภายในอาทิตย์เนี้ยสะดวกไหม
เออเราไม่แน่ใจอ่ะ
เดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่ก็บอกเรามาแล้วกัน
โอเคโอเคขอบใจมาก
เฮ้ยเงินที่ยืมไปอะนะเมื่อไหร่คืนสักทีเนี่ย
เพื่อน
โอ้นี่มันก็ตั้งหลายวันแล้วนะมือถุงมือถืออะไรก็ใช้แทนกับเรา
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
นะ โอ้อาทิตย์ก่อนก็เห็นไปกินหมูกระทะกันอะไรเนี่ยนะแล้วไหนบอกว่าเงินไม่มีเงินไม่มีอะไรนะก็ต้องมาคืนแล้วเนี่ย
เราขอโทษเราไม่มีจริงๆช่วงนี้
เฮ้ยโม้หรือเปล่าไม่เชื่อแต่ภายในพรุ่งนี้ต้องได้นะเข้าใจไหมเออ
เออเราจะหามา
เออโอเคหามานะ
เออ
แมลงรู้ว่าไปเที่ยวกัน
เสื้อลายเกงเกงยีนแล้วก็มัดจุกกี่แบบมัดจุกทำไมวะแม่งเหมือนหล่ออะ
มันมีปัญหากับเมียเก่า
หาแล้ว
เออมันย้ายมาโรงเรียนนี้ไง
อ๋อ
แต่ได้ยินมาว่ามันอะมีแฟนตั้งหลายคนส่วนมากฟันแล้วทิ้งหมดเลยสี่คน
เออ
มึงก็อยู่ห่างๆมันไว้แล้วกันอย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเสื้อลายปะวะแม่งเดินเหมือนหล่อดี
เฮ้ยที่โรงเรียนเก่ามันอะมันก็มีปัญหามาเยอะเหมือนกันมันย้ายโรงเรียน ก็มีปัญหาโรงเรียนเก่าเนาะแต่ได้ยินมาว่ามันมีแฟนตั้งหลายคนอะฟันแล้วทิ้งหมดเลยอะ
จริงเหรอเราว่าไม่น่าจะใช่นะเราไปถามเจ้าตัวไหมอะ
เออเฮ้ย
เออถามสิ
เชี่ยข้อนี้มันทำไงวะ ต้น สอนข้อนี้มาหน่อยดิทำไม่เป็นเลยว่ะ
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสอนเอาปากกามา A แปลว่า ant
อ๋อ
B แปลว่า bird
อ๋อ
D แปลว่า dog ไงเออ
อ๋อ โอ้โหขอบมือหน่อยดิ ไหนวะเพื่อน
เออ
เออข้อนี้มันทำไงวะทำไม่ได้สักที เออมึงอ่ะ นั่งหัวโด่งเงี้ยทำไมไม่สอนกูบ้างวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายอ่ะ เพื่อนมานี่ก่อน
ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่กลายเป็นคนแสนดี
Action
เฮ้ยต้นข้อนี้มันทำไม่ได้เลยว่ะสอนกูหน่อยได้ไหมวะ นะ นะเพื่อนสอนหน่อยดิ ขอร้องดิ สอนหน่อย
เฮ้ยรำคาญว่ะขี้เกียจสอนอ่ะมีไงไหม
เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เฮ้ยเพื่อน อะไรก่อน
โอ้ทำบทสามวะ
เฮ้ยทำแล้ว ของเราปะ
ขอตัวเอง
เฮ้ยงานที่ของเราเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ story ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เสร็จละเดี๋ยว ไอ้เหนือไอ้ถูไปตัดต่อแล้วส่งไปละ
เฮ้ยไอ้เบสคนอื่นเขาทำงานกันเนี่ยมึงมัวแต่ฟังเพลงอ่ะ ทำงานบ้างดิวะ
มึงว่าอะไร
ทำงานบ้างคนอื่นเขาทำงานกันเนี่ยฟังเพลงทำไม กูเครียดอ่ะ เฮ้ย ตีกูตรงนั้นเลยนะ ทำงานนะเฮ้ยไอ้เวร เดี๋ยวเดี๋ยวกูกับเบสเข้าห้องน้ำมันนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเบสมึงไปช่วยเพื่อนทำงานดิวะงานเสร็จแล้วนะเว้ยยังไม่ช่วยสักครั้งเลย
เออเออเดี๋ยวกูไปช่วยนะกูขอโทษแล้วนะที่เมื่อกี้กูไม่ไม่ได้ช่วย
เออโอเคโอเคไปทำงานดีกว่า
แกแกรู้จักคนนี้ปะ
เฮ้ยรู้จัก
เฮ้ยเราชอบเขาอ่ะเราชอบตัวแก
ชอบตัว
เออบอกนะ
ไม่ต่อไกลแน่นอนโอเค
ถุงชอบตู
ชอบตู ชอบตู
ถุงชอบตู
ผมชอบตูผมชอบตู
ผมชอบตูอะ
อะไรนะถุงชอบตู่อะ ไอ้ต้นทำไมวันนี้มึงเรียนคณะวะ
อืมรถเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ทำไมวะเพราะปกติมันขับไม่เจอหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
มึงรู้ไหม
อืมอาจจะเป็นที่หัวเทียนหรือเปล่าต้องไปให้ช่างตรวจ ตอนหลังมอมีหลายร้านอยู่
ได้
เดี๋ยวเราแนะนำร้านเราไว้แหละ โอเค
โอเคเพื่อนขอบคุณมากครับผม ไอ้ต้นทำไมวันนี้มึงเดินมาคณะวะ
อืมวันนี้รถเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เพราะปกติมึงชอบวิ่งหรือเปล่า
ท่านแน่ ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที บี บี ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้แต่ไดเคียวกันทั้งนั้นแหละเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเงี้ย
มึงยุ่งอะไรวะ มึงกล้าเหรอเฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะมีคนทะเลาะกัน
เฮ้ย งานกีฬาสีปีเนี้ยกูว่าเอาเป็นทะเล
ของเราเราเราไม่ติดดอกไม้อ่ะ
แต่เขาคิดเป็นในดิสนีย์อ่ะ
เฮ้ยของเราอ่ะอยากได้ยูนิคอร์นเฮ้ยเราว่าสี่ธีมของเราอ่ะเอามารวมกันอ่ะเฮ้ยมันแบบสุดยอดมากเลยนะ
แบบกันยังไงอ่ะ
ก็แบบว่าเป็นดิสนีย์แลนด์ที่มีทะเลอ่ะแล้วก็มีดอกไม้มียูนิคอร์นบินผ่านด้วยนะเฮ้ยสุดยอดใช่ไหม
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ยกีฬาสีปีเนี้ยกูว่าเอาธีมทะเลดีกว่า
ไม่กูมันเฉยของกูดีกว่าตีมดอกไม้
อ่า กูว่าไหม มึงไม่ไม่ไม่ ดิสนีย์ดีกว่าของกูมันสดใสนะพวกเด็กเลย
ไม่ทุกคนฟังเรานี่ธีมยูนิคอร์นโลกสวยนะ
แต่ดิสนีย์มันสวยกว่า
ของเรา
ไม่ดิสนีย์มัน
เฮ้ยเราดี
มันสวยนะมันมีเจ้าหญิงด้วยอ่ะ
เฮ้ยต้น
ว่า
มาช่วยกูหน่อยดิอังกฤษกูทำไม่ได้เลย
จริงอ่ะ เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะ
เฮ้ยต้นเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้น
ว่า
มาช่วยกูหน่อยดิอังกฤษกูทำไม่ได้เลย
จริงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูสอนเองอันเนี้ย
ยอดไปเลย มันทำยังไง
อันเนี้ยตัว A A แปลว่า ant ant แปลว่ามด
โอ้
เออ L อ่ะ L แปลว่า L
เออ
Lion น่ะรู้จักไหม
โอ้
Lion แปลว่าสิงโต
โอ้
เออ
โต
ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้าได้เท่าไหร่ สวัสดีจายโยระ
Action
เออข้อนี้มันทำไงวะ อ๋อมึงอ่ะนั่งหัวโถผมเนี้ยสอนกูบ้างดิไม่เห็นสอนอะไรกูเลย
Cut มึงจะไปว่ามันทำเหี้ยอะไรมึงช่วยเขาสอน
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่มึงขอเพื่อนดีๆไม่งั้นมันจะสอนมึงไหมมึงขออย่างเงี้ย
ก็ขอแบบ ไม่ก็เป็นคนไม่ดีไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาใครคนไม่ดีไอ้ต้นต้องเป็นคนไม่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม
รุ่นนี้เขาจะต้องแบบขอสอนแบบเดือดๆแบบไร้
่
อ้าวเหรอกูนึกว่าไอ้ต้นอ้าวเหรอ
มารยาท
ไอ้ควาย
กูไม่รู้อะ
ไงดีนะกูหัน
Action
โอ้ยไม่หนึ่ง
คือถ่ายแบบดี
อ่ะเข้าใจ มา action
ไอ้ต้นทำไมวันนี้มึงเดินมาคณะวะ
อ๋อวันนี้รถเสียสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ทำไมวะวันนี้ติดวะ
หัวเทียนบอดมั้ง
มึงต้องถามมันไอ้สัส
มีอะไร
Action กูยังไม่ action เลยสัตว์สัตว์